วันนี้เราได้มาร่วมกันสืบสานงานบุญประเพณีกวนข้าวมธุปายาสมาฆบูชาเมืองนคร มานครมหาศรัทธา วันนี้ก็ได้ร่วมกันสืบสานประเพณีกวนข้าวมธุปายาสก็คือเป็นหนึ่งกิจกรรมหลักของ ประเพณีของเมืองนครศรีธรรมราชก็ว่าได้ครับ เราก็ได้ทำเป็นประเพณี ให้คนรุ่นสู่รุ่นได้สืบทอดวัฒนธรรมประเพณีครับก็เราถ้าก็ต้องขับเคลื่อนพลังบวรบ้านวัดโรงเรียนก็ต้องมีส่วนร่วม เราอย่าทำอย่างใดอย่างหนึ่งเท่าที่แต่ที่วัดครับ
นี้ขึ้นมานั้นสามารถที่จะ
ใช่
ที่บ้านได้
ใช่เราทำที่ไหนได้เราทำด้วยความศรัทธาด้วยใจบริสุทธิ์ครับ
ท่าน แนะนำตัวนิดนึง
อาตมาภาพพระสันติติสาโรอยู่วัดหน้าพระลาน วันนี้ก็มาร่วมกวนข้าวมธุปายาสกับพี่น้องชุมชน ชาวมะม่วงสองต้น มาร่วมกิจกรรมพลังบวรบ้านวัดโรงเรียนด้วยกันครับ ขอเจริญพรญาติโยม อุบาสกอุบาสิกา นักบุญทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่เราได้มาร่วมสร้างคุณงามความดี ได้มาร่วมสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีของชาวนคร ก็เหลือไม่กี่วันแล้วจะเป็นวันมาฆบูชา เป็นขึ้นวันจันทร์ที่ 6 มีนาคม 2566 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 ก่อนมาฆบูชาเราวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง เราได้มาร่วมกวนข้าวมธุปายาสกัน มาร่วมกันขับเคลื่อนพลังบวร บ้านวัดโรงเรียน มาช่วยกันกวนข้าวมธุปายาสเพื่อร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีให้อยู่คงถาวรต่อไป ลำดับต่อไปก็เรียนเชิญท่านประธานท่านพรชัยศรีใสประธานในพิธีในวันนี้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญอาจารย์นวพรอักษรทอง จุดเทียนสมาทานศีลครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญประธานคุณพลชัยศรีใสตัก ข้าวมธุปายาสใส่กระทะ ชัยยันโตโพธิยาโมเลสกยานางนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชุชยมัง คาเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโภคาเลอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปาโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุเยทังพัมมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทะขินังปะทะขินังมโนกรรมังปณิทิเตปะทะขินาปะทะขินานิกตวานลพันตเท ปะทะขิเน